เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกลางคืนอาจเป็นสัญญาณที่แจ้งเตือนเราเกี่ยวกับสุขภาพของเอง ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆและมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันก็เลยต้องระวังเสี่ยงมะเร็งด้วยนะครับ 3 อาการที่เกิดขึ้นในกลางคืนและเป็นสัญญาณเตือนเสี่ยงมะเร็ง ปวดกระดูกตอนกลางคืน อาการปวดกระดูกที่เกิดขึ้นในกลางคืนและไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือมะเร็งกระดูก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเซลล์มะเร็งกระตุ้นกระดูกทำลายทำให้เกิดการอักเสบต่อเนื่องพอเราได้พักผ่อนในกลางคืนความเจ็บจึงเด่นชัดขึ้นมากขึ้นหากปวดกระดูกเกิดขึ้นอย่างซ้ำๆและรบกวนชีวิตประจำวันควรไปตรวจสอบกับแพทย์เพื่อตรวจสอบสาเหตุและรักษาให้ชัดเจน สิ่งที่ควรสังเกต ปวดกระดูกโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดแรงตอนกลางคืนแม้ไม่ได้ใช้งาน ปวดต่อเนื่องหลายสัปดาห์กินยาแล้วไม่ดีขึ้น เหงื่อออกมากผิดปกติ Night Sweat เหงื่อออกมากๆในกลางคืนและทำให้เสื้อผ้าเปียกชุ่มอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งเกิดจากเซลล์มะเร็งกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเกินเหมือนกำลังต่อสู้กับเชื้อโรค แต่จริงๆแล้วไม่มีเชื้อโรคใดๆทำให้เกิดอาการนี้หากเหงื่อออกมากๆในกลางคืนอย่างซ้ำๆและมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นน้ำหนักลดหรือไข้ต่ำตอนดึกควรไปตรวจสอบกับแพทย์เพื่อตรวจสอบสาเหตุและรักษาให้ชัดเจน สิ่งที่ควรสังเกต เหงื่อออกหนักจนเสื้อผ้าที่นอนเปียกทุกคืน ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เจออากาศร้อนแต่ยังเหงื่อท่วม มักมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นน้ำหนักลดหรือไข้ต่ำตอนดึก ไข้ต่ำๆตอนกลางคืน ไข้ต่ำๆที่เกิดขึ้นในกลางคืนและมีอาการเรื้อรังนานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเม็ดเลือดหรือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งเกิดจากเซลล์มะเร็งปล่อยสารบางอย่างทำให้ร่างกายอยู่ในโหมดอักเสบตลอดเวลาระบบภูมิคุ้มกันทำงานมากขึ้นตอนกลางคืนอาการไข้เลยโผล่ให้เห็นชัดเจนหากมีอาการไข้ต่ำๆตอนกลางคืนอย่างซ้ำๆและไม่ค่อยหายเองควรไปตรวจสอบกับแพทย์เพื่อตรวจสอบสาเหตุและรักษาให้ชัดเจน สิ่งที่ต่างจากไข้หวัดทั่วไป ไข้ไม่ค่อยหายเอง กินยาลดไข้ก็ไม่ดีขึ้น เป็นหายหายเรื้อรังนานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน ทำไมอาการถึงโผล่ตอนกลางคืน กลางวันเราอาจมีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำให้เราไม่สังเกตอาการเหล่านี้ แต่พอกลางคืนร่างกายนิ่งเงียบไม่มีสิ่งอื่นดึงความสนใจความผิดปกติอย่างปวดกระดูกเหงื่อออกหรือไข้ต่ำๆเลยแสดงออกมาเด่นชัดขึ้นทำให้เรารู้สึกมากกว่าเดิม สรุปว่าถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องสังเกตตัวเองและรีบไปตรวจนะครับ แต่บอกก่อนว่าไม่ได้หมายความว่ามีอาการเหล่านี้แล้วจะต้องเป็นมะเร็งแน่นอน แต่ถ้าเกิดซ้ำๆหลายคืนติดและรบกวนชีวิตประจำวันอย่ามองข้ามครับควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจให้ชัดเพราะการเจอโรคเร็วโอกาสรักษาหายสูงกว่ามาก คำถามสำหรับคุณ คุณเคยพบปัญหาอาการเหล่านี้บ้างหรือเปล่า คุณคิดว่าอาการเหล่านี้อาจเกิดจากเหตุการณ์ใดๆบ้าง คุณคิดว่าควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันอาการเหล่านี้และรักษาสุขภาพของตัวเองดียิ่งขึ้น อย่าลืมสังเกตตัวเองและรีบไปตรวจเมื่อพบอาการเหล่านี้นะครับชีวิตคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองเพื่อให้สามารถเติบโตและสร้างความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่